ไหนล่ะพี่เป้า
มันขับมันออมโลกนะโอ้เราต้องไปเราต้องขับ
ไปในบีเออ
ฝั่งนู้นวะ
แฮ
มึงเอาคุ้มเลยได้สัตว์สิบบาทไอ้เหี้ย มึงร้องไห้ยาวจริงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยินเสียงคุยเลยเมื่อกี้
มึงไม่ได้จำกัดอ่ะ
แอม มึงโดนโดนแอ
กูโดน กูโดนเงี้ย ร้องไห้ยาวได้เลย รับหมัดกูไม่ไอ้เหี้ยได้หายร้องไห้เอาไง จักรยานเหี้ยอะไรเต็มกระเป๋า อุ้ยเหี้ยตกใจ
ทิศ เอ็น เจ็ดสิบสอง มีคนครับลุงจิ๋วลั่นไปซักแม็กทีอ้าวนั่นเพื่อนอ๋อถูกแล้วที่ยิง
อ๋อ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ครับ
อะไรวะ ตกใจโดเดทด้วย
เออ
ผมแค่เทโดเนทแบบใส่เว้นวรรคแบบนี้ควยนอาจอาพี่ใจอา
เอ้ยทำไมทำไมไอตัวไอตัวนี้มันไม่ขึ้นอ่ะ ไอตัวไอตัวใส่รักพิเศษอ่ะไม่ได้ใส่ห้ามไหมนะ หรือมันบล็อกคำหยาบไปวะไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวต้องไปเช็ค
แต่คิดว่ามันคงไม่ออกจากเมืองอะ
เดี๋ยวกูขับขับอีกคันหนึ่งตามไป ฮะ
ฮีมิยามัวก
ฮะ
ยังยังไม่ออกหรอก
ใครโดเนทเฮียอะไรวะ ฮีแมมอ๋อ ฮีแมขวกคือเฮียอะไรวะ What the hell bro อุ้ยเหี้ยตกใจ
สิบบาทสุดท้ายในชีวิตผมละครับลุงจิ๋วเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับเอาไปยัด
เมืองนี้ต้องออก
ฮะ
ฟิชเชอร์แมน
ยัดอะไร อ๋อมันเซ็นเซอร์คำว่าตูด เฮียอะไรวะเนี่ย
มึงต้องมี skin ก่อนมึงต้องมีท่าเต้นก่อน
อุ้ยตกใจ
คำพูดต้มยำการกระทำต้มกุเออะไร ดับเบิลยูเอ
โอ้ไม่มีท่าเต้น
อะไร อะไรคนโดเนทอะไร ชื่อ top donate ด้วย
ผมเคยไปวิ่ง ยี่สิบเอ็ด วันและผมก็ได้รู้ว่าวันที่ ยี่สิบสอง นี่ไม่ควร
เออ
เฮียอะไรวะเนี่ย
ว่าอยู่
ขึ้นบรรทัดใหม่ถ้า
โอนคืนกูด้วย
กูบิดขอบคุณนะครับเสียมี่โอ้โหเดี๋ยวเอาชื่อขึ้น top donate แต่พี่ต้อง donate แข่งกับพี่ภูมินะครับ
ต้องต้องโอนต้องโอนแข่งกับเจียภูมิ
พี่ต้องโอนแข่งกับเสียภูมินะครับ
เย่
กู
ยังต้องแข่งกันโดนเด็กกันเหรอวะเนี่ย
บิด อีสิบบาทกูเอาหมด
ไอ้เหี้ยโอ้ย
ผมชอบถูดชอบฮีมากๆมันต้องพิมพ์งี้อะดิแมงเอยคนเรามันโอมไปได้ยังไงวะ
โหยเหี้ยถ้ามีคนตายแล้วไอ้สัตว์
โอ้ย
กูชอบกูชอบความพยายามนี้ว่ะชอบมาก
มันกลัวมันกลัวว่าจะกูจะซ้ำมันเพื่อนมันเว้ยกลัวเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้หมวกเกาะก่อนนะกูไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
อันนี้คือจิตวิทยานะจิตวิทยาทางใต้นะนี่อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวจิตวิทยาทางใต้
The fuck จิตวิทยาทางใต้กูลงไปนอนซะแล้ว
เดี๋ยว ไปแล้วจิตวิทยากู
รอหัวกูแตกเลยเฮีย
เอ้ย setting มันไม่ใช่ดีเหี้ย
โอ้
หมวกไปหมด้
โอ ยเพื่อนกู
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอปรับแป๊บนึง
ไอ้หมวกแม็ก
กูขอปรับแป๊บนึงเอ้ย
อืม
เออ
ไม่ไหววะ
หมั่นไส้
ไอ้เหี้ยมึงยิงกูกลับมา
หมั่นไส้ จิตวิทยาทางตอนใต้
เดี๋ยว
ไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋วยิงกูทำไม
หนึ่ง
มันจะยิงมึงอยู่แล้วเดี๋ยวมันได้คิว
หนึ่งสี่
ตัดแต้มตัดแต้มศัตรู
เหี้ย
เออตัดแต้มไอ้เหี้ยมึงจะรู้อะไร
หนึ่งสามห้าศูนย์
มันมันไม่ไหวกับมึงจิ๋วแค่นี้
ใช่กูก็ไม่ไหวกับมันเหมือนกัน อุ้ยอื้อหือ
จิ๋วมันลงยังไงให้ของฟูจังวะไอ้เหี้ย
เออมึงลงไงวะไอ้จิ๋ว
กูก็ไม่รู้
กูไม่มีหมวกไม่มีเกราะมีอาร์คหนึ่งกระบอกเลือดน้อยมียาปั๊ม ปืนมีทั้งทองทั้งเขียวมีสโมกเล่นเฮ้ยมันไปฟาร์มตรงไหนมาวะ
เอ้าก็กูก็ลงบ้านที่กูมาร์กกูผิดอะไร
เฮียเดี๋ยวนะเฮ้ยมันแก๊กเว้ยมันแก๊กเว้ย เฮ้ย ปึ๊บล็อกหนึ่งล็อกสองนี่เด้นี่เด้
อุ้ยไอ้เหี้ยเออตัวข้างนอกไอ้สัตว์เอ้ย
ว้า
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้โหกูอยากได้สักคิวหนึ่งก่อนกูตายก็ยังดี
ทำดีทำดี ได้แล้วไง
เอาได้แล้วไงคิวตามไง
ไม่ได้ไม่ได้กูไม่ได้อ๋อเออได้ได้แล้วคิวหนึ่งกูลืมไป
ได้คิวไง